หงแดงตอนนี้เห็นทีต้องเดินลำบาก ผีแดงเขายิงเราไส้ไหลไปสี่สามโอ้อยากจะร้องจริงๆเลยอืมจำไว้นะ
สี่สามครับแดงเดือดยกแรกยกที่สองพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขามั่นใจกันแล้วว่าลิเวอร์พูลบุกไปเยือนพรีเมียร์ลีกวันที่เจ็ดเมษายนก็จะต้องเสร็จออกไปอีกครับโอ้โหตายแล้วไปเติมความมั่นใจให้เขาซะงั้นคุณพระ แล้วอย่างนี้ จะทำยังไงกันดี อยู่กันยากแล้วก็รู้ๆกันอยู่ผมมาที่บริษัทคำแรกเลยพี่หงกากจังครับ พี่ ไอ้นูนเยสมันลงหรือเปล่าเฮ้ย พี่ ทำไมซาร่าไม่เห็นพุ่งเลย พี่พี่ได้ดูแอนโทนีป่ะหมุนตัวยิงด้วยโอ้ยเจ็บปวดตรงเนี้ยตรงหมุนตัวยิงด้วย โอ้โห ครู พูดอะไรไม่ออกเลย เมื่อวานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นดีครับเล่นดีและลิเวอร์พูลก็ จบไม่ได้เองนะฮะ ลูกสองสองก็มาโดนยิงนาทีที่แปดสิบหกโอ้โหอะไรประมาณนี้ใกล้ใกล้จะหมดเวลาอยู่แล้ว คือแฟนบอลจะได้นอนอย่างสบายใจแบบ สบายใจแล้วก็ไปล้อแมนยูตอนเช้าอยู่แล้ว โอ้โห มาโดนยิงนาทีที่แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปดอะไรประมาณเทือกนั้น จาก ถ้ามัน แรดฟอร์ด คือคนยิงอ่ะมันเป็นแอนโทนีกับแรดฟอร์ดไงกูเลยแบบโอ้โห ว่าด่าเขาไว้เยอะหมายถึงว่าผมไม่ได้ด่าหมายถึงว่า บอกว่าฟอร์มเขาไม่ค่อยดีสองคนเนี้ยและดูดิจัดให้กูเลยเข้าใจความรู้สึกตอนนั้นเลยที่แฟนแมนยูชอบล้อกักโปกับ กักโปกับนูนเยสว่าพี่โด่งพี่เบี้ยวแล้วมาโดนเขายิงอ่ะ แล้วมาโดนคนที่เราล้อยิงอ่ะผมเข้าใจความรู้สึกแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่เตือนใจเราไว้ว่า พอเราจะไปล้อใครเขาอะล้อให้มันพอดีพอดีอย่าไปล้อเยอะพอล้อเยอะปั๊บพอเขาล้อกลับมาก็โมโหโกรธาเขาไม่ได้ แล้วแผลสดๆใหม่ๆเนี่ยล้อกันเนี่ย มันช่างแสบสันระกำใจเหลือเกินอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมแบบ พอได้ฟังคำพูดคำนั้นของเพื่อนร่วมงานนะผมนี่อยากจะแหกขี้หูดูเขาไปตบสักทีหนึ่ง พี่พี่ นูนเยสไม่ได้ลงป่ะ มึงไม่เห็นจริงๆเหรอ พี่พี่ซาร่าไม่เห็นพุ่งเลย คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้าจะมีความสุข สักหนึ่งครั้งใน ถ้าจะมีความสุขในการล้อครับล้อลิเวอร์พูลเขามีความสุขมากที่สุดก็เหมือนเราลิเวอร์พูลล้อแมนยูแม่งมีความสุขมากสุดแต่คราวนี้ แมนยูเขามาครับเพราะแมนยูเขาชนะเราไป โดนเขายิงคาบ้านเขาเลยครับสี่ประตูต่อสามโดยที่ลิเวอร์พูลพูดตรงๆเลยครับ พลาดเองครับหน้าไม่คมหลังรั่ว คือแมนยูเขาก็ เขาก็ต้องเล่นสไตล์นี้แหละฮะ คือรอสวนกลับ รอกองหลังลิเวอร์พูลพลาด แล้วเมื่อวานนี้พลาด เยอะด้วย เพราะว่าเขาไม่มาเปิดเกมสู้มั่วซั่วหรอกครับเพราะว่าเขากลัวโดนเยอะ พอเป็นเป็นพอเป็นบอลสไตล์เนี้ยลิเวอร์พูลก็จะชอบพลาดกับบอลสไตล์อย่างเงี้ย รับเขี้ยวๆเกมรุกจัดๆหน้าไวๆโอ้โหแล้วเมื่อวาน แรชฟอร์ดนี่ กับการ์นาโชนี่เหนือคำบรรยายเลยดีเล่นดีมากผมว่า ในสายตาผมแฟนลิเวอร์พูลนะเล่นดีมาก แล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมดูแล้วว่าเล่นดีจริงๆจังๆสุดยอดเลยคืออังเดรโอนาน่าอังเดรโอนาน่า ที่เราเรียกเขาตรงเป็นตุง โกไม่ได้เอามือมามึงเป็นโกได้ยังไง แล้วแล้วในใน Facebook ผมอ่ะก็จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมโมโหตอนนั้น แฟนแมนยูเขาบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวยอมแพ้แมนซิตี้ดีกว่าเว้ยเดี๋ยวลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วผมก็ใส่ไว้ยับเลยยับเลย เขาก็มาเม้นไปไง ลิเวอร์พูลอ่ะ มันก็ได้แค่กินน้ำคาราบาวครับนั่นแหละโว้ย ที่ฟันดีนักโอ้โหโดนเข้าไปหนึ่งดอกแต่เราก็ต้องรับให้ได้ครับเพราะว่า พอเรา ไปเล่นใครเขาไว้ แล้วเขาล้อกลับมาก็คุณก็จะ ไปทำอะไรเขาไม่ได้หรอกก็ถือว่าบรับกันไปบรับกันมาแต่ก็อย่าไปถึงการด่าพ่อด่าแม่ ด่าพี่ด่าน้องลากญาติโกโหติกาอะไรกันมานะครับเพราะว่ามันก็จะดูและแรงเกินไป แต่ล้อได้ครับแซวได้ไม่มีปัญหา ผงกาก เป็ดกระจอกอะไรอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหามาเลยมาเลยรออยู่ N U I เว้นวรรค P A Y U Nui payu มาดิครับ เกมเมื่อวานครับเป็นเกมที่สนุกสนานมากครับผมชอบนะเป็นเกมที่แบบ บุกกัน บุกกันแล้วก็ ใช้ความผิดพลาดของกองหลัง เป็นบทลงโทษ ซึ่ง ลิเวอร์พูลพลาดเยอะกว่าก็ แพ้ไปตามสเต็ปครับตามสกอร์อย่างที่เห็นกันสกอร์ สี่สาม ก็บอกอยู่ว่าเราแพ้แต่ ผมพูดในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ มายอมรับกับแมนยูว่าแมนยูเจ๋งนะนัดนี้เจ๋งนะนัดนี้นะ ครึ่งหลังอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราอ่ะถ้าจะครองเกมได้หมดเลยนะถ้าจะเบ็ดเสร็จเลยนะ คือ เราครองเกมอยู่ผมก็นั่งดูอยู่นอนดูอยู่ เราครองเกมได้แบบว่า ได้หมดแล้ว แต่ยิงเพิ่มไม่ได้หน้าไม่คมโอ้โหมีลูกหนึ่งซาร่าก็ยิงออกข้างไปอีก ไหนจะดาวินนูนเยสอะไรก็แล้วแต่หลายหลายลูกซึ่งลิเวอร์พูลมีโอกาสจบสกอร์ในครึ่งหลังได้หลายลูกแต่ยิงไม่ได้พอยิงไม่ได้ปุ๊บ ก็นั่นแหละครับก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ด ที่มายิงตีเสมอสวยซะด้วย ยิงสวยยิงสวยผมก็ สวยงามเสร็จแล้ว ต่อเวลาช่วงต่อเวลา ฮาวิเอเลียตก็อุตส่าห์ยิงให้เรานำไปเป็น สามสอง โอ้โหผมก็นึกว่า ผมมาดูผมอ่ะผมทานแอลไปด้วย แล้วก็ดูไปด้วยก็เลยจะแบบ มึนๆหน่อยแต่โอ้พอยิงเข้าปุ๊บเอ้ยชนะแล้วเข้ารอบแน่นอนไปเจอโคเวนที่ฮิฮิ มาแอนโทนีครับลงมา หมุนตัว ยิงเข้าโอ้โหหมุนตัวยิงเข้านี่แหละมันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ย ร้อยวันพันปีทั้งปีมึงฟอร์มไม่ดีมาตลอดทั้งปี มึงมาฟอร์มดีนัดนี้ถูกนัดจริงๆเลยแอนโทนี แล้วแฟนลิเวอร์พูลก็รู้ๆอยู่เราก็เราก็ชอบล้อแอนโทนีว่าหมุน เดอะหมุน ลูกข่างอ่ะพี่บอบูเขาพูดเองนะลูกข่าง เดอะหมุนแล้วเราก็ชอบล้อและหลังๆมาเขาแทบไม่ได้ลงเลยเขาจะได้ลงไปเป็นตัวสำรอง คือดูแล้วเขายังไม่เข้ากับทีม อยู่ก็มาปีที่สองอะนะเอริกเทนฮากก็จะพยายามไปจับลงไปห้านาทีสิบนาทีสุดท้ายหนึ่งนาทีสุดท้ายได้ลงก็ยังมีเลย แต่นัดนี้ก็ด้วยความที่ มันตามหลังอะ ก็ต้องเอาลง พอลงมาดันยิงได้อีก กรูอยากจะบ้าตาย เราก็ยอมรับความพ่ายแพ้ครับขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับ ผมเป็นแฟนบอลที่อ่ะเขาชนะไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่าไปเริ่มกันใหม่เดี๋ยวนัดหน้าเจอกันวันที่เจ็ด แต่ก็มั่นใจขึ้นมาแล้วละสิว่ามีทางชนะ เพราะว่าก่อนแข่งอ่ะผมถามจริงๆผมถามจากใจผมถามจากคนดูบอลฟอร์มอย่างเงี้ย พวกพี่ๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่คิดว่าเขาจะชนะลิเวอร์พูลไหม อันนั้นเป็นแฟนแมนยูพันธุ์แท้ก็ต้องบอกชนะเด้บอลลูกกลมๆอะไรก็ได้แต่ถ้าวัดกันในฟอร์มอะ ไม่น่าชนะลิเวอร์พูลได้แต่ชนะได้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดครับ ผมก็ดีใจด้วยและผมก็ยอมรับความพ่ายแพ้ครั้งนี้แต่แพ้ครั้งนี้เจอร์เก้นคล็อปผมบอกได้เลย นัดหน้าไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับนัดหน้านี่กองหน้าต้องคมกว่านี้นะครับถ้าคุณมาเล่นในบ้านเขาแล้วมีโอกาสหลุดไปยิงอย่างนั้นแล้วคุณยังยิงไม่เข้า แถมยิงเขา ยิงเข้าก็รักษาสกอร์ไว้ไม่ได้ก็ครอปเป็นการบ้านของครอปนะครับที่ต้องไปจัดการเรื่องนี้ นะฮะ แล้วเราก็ยังจะคอยตามเชียร์กันต่อไปสำหรับผมลิเวอร์พูลเพราะว่ายังเหลืออีกสามถ้วยให้ลุ้น ก็ ว่าตามว่ากันไปครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังได้ลุ้นอันดับสี่อยู่เพราะว่าสเปอร์ก็ได้ไปเพลี่ยงพล้ำพ่ายฟูลแลมเข้าไปอีก ยินดีด้วยครับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมยินดีด้วยจากใจ ถ้ายังไงแล้ว ก็กดติดตามผมด้วยก็ได้นะครับผมจะขอบพระคุณมากครับผม N U I เว้นวรรค P A Y U Nui payu ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ เข้ารอบต่อไปครับผมขอให้เป็นแชมป์นะครับ แต่แมนซิตี้รออยู่ว้ายสวัสดีครับ